รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทฟงสุย168ร่วมกับ
ใหม่ อีซูซุ ดีแม็กซ์ พนุภาพไร้ขีดจำกัด
ดุกดิกเพทช็อปอาบน้ำตัดขนครบเครื่องเรื่องสุนัขพร้อมกับอีกหลากหลายบริการ
อยากฟินกับความหวานความอร่อยของทุเรียนขั้นเทพต้องทุเรียนเจ้าสัววัดเราเน้นเนื้อเน้นสีไม่เน้นส่งสั่งเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการนะครับคู่หูท่องเที่ยว Buddy Trip นะท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้ผมมาเปิดรายการที่นี่ฮะ SB Design Square นะครับสาขาพระราม 2ศูนย์บริการเฟอร์นิเจอร์ครบวงจรนะครับพร้อมทั้งให้คำปรึกษาและออกแบบดีไซน์นะครับของบ้านของท่านเนี่ยโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นรวมไปถึง รับงานนะครับจากบริษัท SB Furniture โดยตรงโดยที่ไม่ได้ผ่านคนกลางนะครับ สีหวานไหมครับเหมือนกับสถานที่ที่ผมกำลังจะพาผู้ชมบ้านเนี่ยไปเที่ยวนะใน Great and Grand Sweet Destination นะครับผมจะเป็นอย่างไรนะครับกับภาพสวยๆของ Great and Grand Sweet Destination นะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดผู้ชมบ้านเนี่ยได้ชมภาพแล้วนั้นนะภาพที่นั่นนะครับจะโดดเด่นก็เหมือนกับสโลแกน All New Isuzu Mu X นะครับโดดเด่นกับความเป็นคุณที่แตกต่าง อีระดับแห่งภาพลักษณ์หรูนะครับผมถ้าเกิดอากาศร้อนอยากดับกระหายคลายร้อนก็อย่าลืมคิดถึงน้ำดื่มคริสตัลนะครับเอาละท่านผู้ชมถ้าเกิดผู้ชมทางบ้านชมแล้วอยากจะเพิ่มความหวานนะครับคืออย่าลืมนะครับทุเรียนเจ้าสัววัดรับรองหวานแน่นอนนะครับขอบคุณนะครับดุ๊กดิ๊กเพชรช็อปอาบน้ำตัดขนครบเครื่องเรื่องสุนัขครับผมเอาละท่านผู้ชมมาที่ติดตามชมในรายการนะดูซิว่าวันนี้ Great and Grand Sweet Destination นั้นภาพนั้นจะโดดเด่นอย่างไรนะครับผมรับชมในช่วงแรกครับช่วงสวัสดีประเทศไทยครับผม ช่วงสวัสดีประเทศไทยสนับสนุนโดย
ใหม่ อีซูซุ ดีแม็กซ์ พนุภาพไร้ขีดจำกัด
ดุกดิกเพทช็อปอาบน้ำตัดขนครบเครื่องเรื่องสุนัขพร้อมกับอีกหลากหลายบริการ
อยากฟินกับความหวานความอร่อยของทุเรียนขั้นเทพต้องทุเรียนเจ้าสัววัดเราเน้นเนื้อเน้นสีไม่เน้นส่งสั่งเลย
ครับท่านผู้ชมครับมาช่วงสวัสดีประเทศไทยนะครับผมมานั่งกินไอติมนะฮะดูฮะทำไมฮะติดตามชมฮะดูในสัปดาห์นี้ว่า ผมอยู่ที่ไหนและทำไมผมต้องมานั่งเปิดกินไอศครีมช่วงสวัสดีประเทศไทยนะกับคนข้างๆผมนะฮะน้องตุ้ยนุ้ยนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับผม
Great and Grand Sweet Destination ค่ะ
เดี๋ยวจะเฉลยนะว่าที่นี่เขามีอะไร
<laughs>
เกี่ยวข้องอะไรกับไอติมตอนนี้ขออนุญาต ดื่มด่ำกับไอติมก่อน
ใช่ค่ะทานไอศกรีมเย็นๆก่อน
อร่อยมาก ครับผมเดี๋ยวพบกันในช่วงหน้าฮะช่วงท่องเที่ยวทั่วไทยครับพักสักครู่ครับ ช่วงท่องเที่ยวทั่วไทยสนับสนุนโดย
ใหม่อีซูซุดีแม็กซ์พนุภาพไร้ขีดจำกัด
ดุกดิกเพทช็อปอาบน้ำตัดขนครบเครื่องเรื่องสุนัขพร้อมกับอีกหลากหลายบริการ
อยากฟินกับความหวานความอร่อยของทุเรียนขั้นเทพต้องทุเรียนเจ้าสัววัดเราเน้นเนื้อเน้นสีไม่เน้นส่งสั่งเลย
ถ่ายรูปแล้วเขาชอบขนาดไหนเขาแสดง
ใช่ค่ะเป็นแบบดินแดนขนมหวานเลยค่ะลูกค้ารวมทุกอย่างสายหวานต้องไม่พลาดมาที่เราค่ะ
ถูกต้อง แน่นอน ครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้ช่วงท่องเที่ยวทั่วไทยนะครับสัปดาห์นี้จะพามาเที่ยวที่เมืองไอศครีมนะ
ทีม Great and Grand ค่ะ
ครับ ครับผมอ้าวเป็นยังไงฮะวัน
ใช่ ไอศครีมหมดแล้วใช่ไหมคะพี่วาด
หมดแล้วอร่อยอร่อยมากเป็น
อร่อยไหมคะ
homemade ด้วยใช่ไหม
ใช่เป็นไอศครีม homemade หมดเลยค่ะของเราทำเองทั้งหมด48รสชาติค่ะ
เหรอ
ใช่
homemade หมดเลยทานแล้วไม่อ้วนใช่ไหม
ใช่ค่ะทานแล้วไม่อ้วนไขมันต่ำ
ไม่อ้วนเอาเท่าไหร่นะ แม่อะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวก่อนที่ไปท่องเที่ยวนะในเมืองไอศครีมนะ ผมสังเกต ที่นี่เนี่ยวิวสวย
<laughs> ใช่
น่ารัก เด็กเยอะ
เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยค่ะพี่วัดใช่
ผู้ห ญิงสวย
น่ารักน่ารักทุกคนเลยสาว Great and Grand ใช่
ใช่ไหม สวยมากมาที่นี่ท่านผู้ชมครับ Great and Grand เนี่ยนะท่านผู้ชมฮะ ทำไปทำมาเนี่ยผมรู้จักเลยทั้งเกตทั้งแกนเลยนะฮะเขาเป็นผู้บริหาร
ใช่ ใช่ค่ะเป็นผู้บริหารที่นี่ค่ะ
เอาละท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวถามน้องนุ่นดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยมาที่ Great and Grand เนี่ยเมืองไอศครีมเนี่ย ตรงไหนเป็นไฮไลท์
ไฮไลท์ของเราเด่นๆด้านในตรงนี้นะคะที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่จะเป็นโซนถ่ายภาพทั้งหมดเลยค่ะเป็นหอคอยไอศครีมเป็นเหมือนจุดเช็คอินแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของพัทยาเลยค่ะพี่วัด
ท่านผู้ชมฮะลองดูนักท่องเที่ยว
แล้วก็มีต้นไม้ไอศครีมยักษ์ด้วยวันนี้นักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะค่ะ
นี่ เยอะมากนะ
วันหยุดเสาร์อาทิตย์ใช่ค่ะ
อ่ะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวมาติดตามชมดูซิว่าวันนี้ Great and Grand Sweet Destination นะครับมีอะไรที่เป็นสิ่งดึงดูดให้ทั้งเด็ก
ใช่
โดยเฉพาะผู้หญิงสวยๆโอ้โหนะครับไปดูครับมาเลยครับ
ค่ะ
อ้าวแล้วผู้ชมฮะจุดแรกเนี่ยคือหอคอย
คอยใช่
ไอศครีมนะแล้วก็ทั้งหมดเลยเนี่ยผมว่าสีสัน ของไอศครีมที่เขาปั้นขึ้นมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ดึงดูดให้
ใช่
เด็ก นะครับแล้วก็ผู้หญิงสวยๆแล้วก็มาเป็นครอบครัวมาถ่ายรูปกันนะ
สายหวานต้องไม่พลาดค่ะพี่วัดลูกค้าสายหวานทุกท่านต้องมาเช็คอินตรงนี้ได้เลยค่ะหอคอยไอศกรีมยักษ์ของเรา
ถูกต้อง แน่นอนแล้ว ผมว่าบางท่านเนี่ยมากับแฟนนะมาขอแต่งงานที่นี่ก็มีนะมีไหม
ใช่ ค่ะมีค่ะมีค่ะ
มีใช่ไหม อันนี้คือหอคอยไอศครีม
ใช่
ขึ้นไปข้างบนเป็นจุดเช็คอิน
ใช่จะเห็นวิวของ
จะเห็นทั้งหมดเลย
Great and Grand ของเราที่นี่หมดเลยค่ะใช่ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะไปที่ต้นไม้ต้น
ต้นไม้ไอศกรีมยักษ์ค่ะมีหลายโซนมาก
ตอนนี้ เราขึ้นไปข้างบนก่อนนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวพาขึ้นไปด้านบนเลยค่ะ
มาเลยครับ ท่านผู้ชมขึ้นมาบนหอคอยไอศครีมแล้วนะ นี่ มาเด็กๆชอบนะผู้ใหญ่ยังชอบผู้ชายยังชอบเลยความหวาน
ใช่ ตรงนี้ก็จะเห็นวิวด้านหลังของฟาร์มแกะพัทยาด้วยนะคะพัทยาชีฟฟาร์มค่ะด้านหลัง
มา นี่ก็เป็นแฟนกันนะมาเที่ยวด้วยกันนะคุณชอบอะไรเอาผมบอกผู้ชมทางบ้านหน่อยคุณชอบมาที่นี่แล้วคุณชอบอะไรเป็นพิเศษ
ใช่ โซนไหนมากที่สุดคะลูกค้าโซนไหนประทับใจมากที่สุด
เพราะอะไรฮะ
อ๋อ
เห็นดีหมดเลย
ค่ะ
มันสวยไหมมันเหมือนอยู่ในเมืองไหมหรือว่าไง
ค่ะมันสวยค่ะเหมือนอยู่ในเมืองจินตนาการนะคะที่มีขนมหวานเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้คิดถึงตอนที่เป็นเด็ก
ตอนเป็นเด็กใช่ไหมอ่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะขอบคุณน้องสองท่านนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
มันดูเหมือนกับว่าเราอยู่ในเมืองขนมอ่ะ แล้วเราก็มาวิ่งหยิบขนมกินนะ
ค่ะ เหมือนอยู่ในโลกอีกโลกหนึ่งเลยใช่ค่ะอยู่ในโลกจินตนาการที่เราแบบจินตนาการได้เลยว่าเราอยากจะอยู่ในบ้านขนมปังขิงบนหอคอยต้นไม้ไอศกรีมอย่างเงี้ยค่ะจะมีหลายโซน
ถูกต้องนี่ก็สามารถ แล้ว ก็ผมเชื่อว่าเด็กๆเนี่ยชอบ
ลูกค้ามาเล่นด้านในร้อนๆแล้วพาน้องไปทานไอศกรีมหรือเครื่องดื่มที่คาเฟ่ได้เลย
อ่ะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวไปติดตามชมดูส่วนอื่นต่อไปต้นไม้ไอศกรีมยักษ์
พักผ่อน ค่ะใช่ใช่ค่ะต้นไม้ไอศกรีมยักษ์
ไปเลยครับ อ่ะท่านผู้ชมแหม ขณะที่ผมมาที่ต้นไม้ไอศกรีมยักษ์เนี่ยครับผมมาพบกับน้องสาวสวยท่านหนึ่งนะครับชื่อน้องว่าน้องสายสวัสดีครับน้องสายสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงชอบที่นี่ไหม
ชอบค่ะก็ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบใหม่นะคะ ดูแปลกใหม่ดีเป็นแบบเป็นเมืองไอศกรีมแบบน่ารักน่ารักเด็กสามารถมาเที่ยวได้กับครอบครัวได้อะไรประมาณนี้
เลย นี่มาครั้งแรก
ใช่ค่ะมาครั้งแรก
ประทับใจอะไร
มันเหมือนมีที่ถ่ายรูป แบบว่าแปลกใหม่อ่ะไม่ที่เจ้าที่ที่อื่นไม่มีจังหวัดอื่นไม่ได้มีอะไรอย่างเงี้ย
ให้กี่ดาวให้กี่ดาว
ก็ ถ้าเต็มห้าก็ให้ห้า
ให้5 ดาวเลยแล้วชอบตรงส่วนไหนที่สุด
<laughs> คงเป็นเพราะไอติมยักษ์นี่มั้งใช่ใช่มันขึ้นไป
ไอติมยักษ์นี่ใช่ไหม อ้าววันนี้ขอบคุณนะครับน้องสายมากขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
เออขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณ
อ่ะท่านผู้ชมก็เมื่อกี้สัมภาษณ์นักท่องเที่ยวไปนะชื่อว่าน้องทรายเขาบอกเขามาเขาชอบ ให้คะแนนเต็มเลยถ้าเป็นผมสังเกตดูยืมมุมนี้ก็เห็นมองข้างล่างก็เห็นหมดเลยนะ
ใช่ ใช่
ข้างหน้านู้นเป็นน้ำพุ
ใช่ค่ะเป็นน้ำพุ
ไอศครีม
ใช่
แล้วก็ยังมี
โซนคัพเค้ก
คัพเค้กที่
ค่ะบันเค้กด้านนี้โซนใหม่ค่ะ
พึ่งบันเค้ก อยู่ติดกับหอคอยไอศครีม
ใช่ค่ะ
แล้วข้างล่างนู้นก็ยังมีเป็นเค้กไอศครีม
ใช่ค่ะ
อยู่ด้านนู้นเลยติดกับน้ำพุนะอ่ะ ท่านผู้ชมนะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศทั้งหมดเลยนะ
ใช่
ว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาเนี่ยเขาถ่ายรูปแล้วเขาชอบขนาดไหนเขาแสดง
ใช่ค่ะเป็นแบบดินแดนขนมหวานเลยค่ะลูกค้ารวมทุกอย่างสายหวานต้องไม่พลาดมาที่เราค่ะ
ถูกต้อง แน่นอน เอาละท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวไปติดตามชมดูฮะไฮไลท์ทั้งหมดของที่นี่เลยครับ
ใช่ ใช่
ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะหนึ่ง checkpoint เช็คอินที่ถ่ายรูปกันรัวๆเลย
ใช่
ตอนนี้โซนอะไรฮะเนี่ย
โซน น้ำพุขนมเค้กใช่
นะ ท่านผู้ชม
มี lollipop มีต้นไม้
โอ้โหนะ ผมว่าที่น้องบอกว่าสายหวานต้องชอบ
ค่ะ สดใสน่ารักใช่ค่ะสายหวานต้องห้ามพลาด
นะ มาเลยครับวันหยุดยาวๆหรือวันหยุดธรรมดา
ใช่
เดินทางจากกรุงเทพมาพัทยาชั่วโมงกว่าๆเอง
ใช่ ค่ะ
อยู่ไหนฮะน้อง
อยู่ถนนสาย36บางละมุงกระทิงลายค่ะก่อนออกเข้าเมืองพัทยาค่ะ มาง่ายๆใช่
Search Google ขึ้นเลย Great and Grand Sweet Destination ท่านผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเห็นว่าน้องนุ่นจะเลี้ยงไอติมเหรอ
ใช่เนี่ย ใช่จะพาพี่วัดกับท่านผู้ชมทางบ้านไปทานไอศครีมไปในเมืองไอศครีมจริงๆ
เหรอ
ที่มีเครื่องดื่มแล้วก็ขนมเค้กค่ะ
อ้าวท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวไปติดตามชมดูครับแล้วก็พักสักครู่นะพบกันในช่วงหน้า ช่วงอะไรอร่อยทั่วไทยนะครับ ช่วงอร่อยอร่อยทั่วไทยสนับสนุนโดย All New Isuzu X Series ท้าทายทุก limit สุดขีดสไตล์ X ดุกดิกเพทช็อปอาบน้ำตัดขนครบเครื่องเรื่องสุนัขพร้อมกับอีกหลากหลายบริการ
อยากฟินกับความหวานความอร่อยของทุเรียนขั้นเทพต้องทุเรียนเจ้าสัววัดเราเน้นเนื้อเน้นสีไม่เน้นส่งสั่งเลย
48 รสชาติเลย
มีอะไรบ้างฮะรสอะไรบ้าง
มีราสเบอร์รี่โยเกิร์ต มีเป็นช็อกโกแลต mango ทุเรียน
โอ้โห
ชาเขียว มีหมดเลยใช่ค่ะ
เหรอ
มีให้เลือกเยอะมาก
ครับท่านผู้ชมฮะสัปดาห์นี้อร่อยทั่วไทยนะครับ ขอมาลองไอศครีมนี่ข้างหน้าผม
ครีม ไอ
นี่เป็นไอศครีมอะไรเนี่ย รส
Great and Grand ค่ะ อันนี้รสราสเบอร์รี่โยเกิร์ตค่ะ
ราสเบอร์รี่โยเกิร์ตนะครับและนี่ครับ
ใช่ สตรอเบอรี่สมูทตี้ค่ะ แล้วก็ mango smoothie
แล้วข้างหน้านี่ขนม
ตัวนี้จะเป็น bundt cake ค่ะ
bundt cake
ใช่
ทำจากอะไรฮะ bundt cake
bundt cake จะทำจากเนื้อขนมปังเค้กที่เป็นเนื้อ bun จริง
เหรอ
ๆ ค่ะ แล้วก็มีเป็นครีมของสตรอเบอรี่กับราสเบอรี่ราดไปอีกที
สนราคาอย่างเงี้ยอันเท่าไหร่ฮะเนี่ยสกู๊ปเท่าไหร่เนี่ย
เริ่มต้นที่ 77 บาทค่ะใช่
77 บาทขอลองดูนะ
แล้วก็ถ้าเกิด dip cone dip หรือ bowl ก็เพิ่มตามราคา อันนี้จะเป็นไอศครีม
อ๋อ
homemade ของทาง Get and Grand เลยค่ะ
เมื่อกี้
เรา คัดสรรวัตถุดิบใช่
ตอนเปิดรายการนะ อร่อย หนึ่งสกู๊ปนี่77 บาท
ใช่ค่ะ มันจะมีความเข้มข้นของไอศครีม homemade ของเราจะเป็นไอศครีมที่ไม่เหมือนที่อื่นรสชาติ
อ๋อ
เราคัดสรรวัตถุดิบมาอย่างดีเลยค่ะคือทำเองทุกอย่าง
เหรอ
ตัวโคนตัวไอศครีมทำเองหมดเลย
ทำเองหมดเลย นำชมมาดู
ไอศครีมเราจะอยู่ในอุณหภูมิที่ไม่เหมือนไอศครีมที่อื่นค่ะ ตั้งแต่ 20 ขึ้นไป
เหรอ
ลบ 20 ขึ้นไป ใช่ มันจะแข็งตัวได้แบบนี้
อ๋อ
อร่อยไหมคะ
อร่อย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 ครับกลายเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
นะ มันเหนียวเลยนะ
ใช่ แล้วมีให้เลือกถึง 48 รสชาติเลย
มีอะไรบ้างฮะรสอะไรบ้าง
มีราสเบอร์รี่โยเกิร์ต มีเป็นช็อกโกแลต หรือว่าจะเป็นผลไม้ก็มีค่ะ passion fruit mango ทุเรียน
เหรอ โอ้โห
ชาเขียวมีหมดเลยใช่ค่ะ
เหรอ
มีให้เลือกเยอะมาก
แต่ท่านนี้ก็อร่อยนะอันนี้เป็นราสเบอร์รี่โยเกิร์ต
ใช่ ราสเบอร์รี่โยเกิร์ตใช่ค่ะ
อร่อย ลองเมนูนี้
นี่เครื่องดื่มต่อได้เลย
นี่อะไรเนี่ย
สตรอเบอรี่สมูทตี้ค่ะ มันเป็นความผสมผสานระหว่างนมกับสตรอเบอรี่
เท่าไหร่นี่เมนูนี้
ให้ความเข้มข้นเริ่มต้นที่ 88 บาทค่ะ
โอ้โหนี่ทำชมมา6 เลยดูดิ
แต่ถ้าเมนูปั่นก็จะ 100 ขึ้นไป มีทั้งปั่นแล้วก็ไม่ปั่น
และเมนูนี้ครับ
mango smoothie ค่ะ
mango smoothie นู่นข้างหน้านี่ขนมหวาน
ใช่ ตัวนี้เป็น bundt cake ค่ะ
bundt cake อันไหนขอลองดูหน่อยนะครับโอ้ท่านผู้ชมฮะดูพายุเข้า
ฝนตกแล้วค่ะตอนนี้
ขออนุญาตลองนะ
<laughs> ใช่ได้เลย
นี่ส่วนราคาชิ้นเท่าไหร่คะเนี่ย
เริ่มต้นที่ 100 บาทขึ้นไปค่ะ
100 บาท
ใช่
อร่อย เอาทั้งนุ่น เชิญชวนหน่อยครับผม
ก็แนะนำให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ แวะมาเที่ยวที่ Get and Grand Sweet Destination ของเราได้นะคะ เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของเมืองพัทยาเลยค่ะ แวะมาทานไอศครีมอร่อยๆ แล้วก็ถ่ายรูปสวยๆที่เราได้นะคะ
อ้าวท่านผู้ชมครับที่นี่เปิดปิดกี่โมงครับ
เปิด 8 โมงครึ่งปิด 1 ทุ่มค่ะ ถ้าเสาร์อาทิตย์ ถ้าวันจันทร์ถึงศุกร์จะเปิด 8 โมงครึ่งปิด 6 โมงเย็นค่ะ
เอาละวันนี้ครับขอบคุณนะฮะน้องนุ่นขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับดื่มด่ำกับของหวานไอศครีมนะครับแล้วก็เครื่องดื่มแล้วก็ เค้กนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นไปพบกันในรายการเจ้าสัวพาอิ่มครับไปดูซิว่าวันนี้เนี่ยผมจะเปิดครัวกลางเจ้าสัวพาอิ่มเนี่ยเป็นเมนูอะไรนะครับอ่ะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับดื่มด่ำกับความหวานก่อนนะครับ